สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นสำหรับนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลที่ 7 ที่กำลังจะกำเนิดขึ้น สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง Dragon Ball ภาค Super ทั้งหลายเลยหลังจากที่ Dragon Ball Super ตอนล่าสุดนี้นะครับได้มีการปล่อยออกมาซึ่งก็จะเป็นบทเริ่มต้นนะครับหรือว่าจุดเริ่มต้นนะครับของบทใหม่ของ Dragon Ball Super ซึ่งถือได้ว่าเป็นการเปิดมานะครับได้น่าสนใจนะครับจนหลายคนในตอนนี้นะครับก็เฝ้ารอรับชมดูแหละครับว่า Dragon Ball Super ในแนวทางใหม่นี้นะครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงกับประเด็นนะครับที่มีการพูดไว้เลยในตอนท้ายนะครับเกี่ยวกับประเด็นที่ว่านักรบที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับของจักรวาลที่ 7 กำลังจะปรากฏตัวขึ้นนะฮะโอ้โหอันนี้ก็เป็นประเด็นที่มันน่าสนใจซะเหลือเกินแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage ของผมได้เลยและโอเคแล้วกันนะครับเราไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยสำหรับตอนท้ายของมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์ก็จะมีการเปิดเผยแหละครับสำหรับคำทำนายนะครับของมัจฉาพยากรณ์ที่มีการทำนายแหละครับว่าเดี๋ยวจะมีนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดปรากฏตัวขึ้นในจักรวาลที่ 7 แข็งแกร่งถึงขนาดที่ว่านะครับสมดุลของจักรวาลที่ 7 นั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเลยซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเมื่อฟังแบบผิวเผินไปนะครับหลายคนก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวละครใหม่หรือเปล่าอย่างเจ้ากราโนล่าเจ้ากราโนล่านะครับเป็นตัวละครใหม่ที่เปิดมาอย่างแกะกล่องนะครับแล้วก็ทุกคนนั้นก็คาดหวังในตัวละครตัวนี้เพราะว่ามีดีไซน์นะครับที่ออกมาแบบโคตรจะเท่แล้วก็ดูดีสุดๆเลยอันนี้ผมยอมรับนะว่าตัวละครตัวนี้ออกแบบมาได้ดีมากๆเลยนะครับตามสไตล์อาจารย์ทรุยาม่าซึ่งแน่นอนตอนที่ดูผิวเผินตอนแรกผมก็คิดว่าหรือจะเป็นเจ้ากราโนล่าว่าเป็นตัวละครใหม่ก็ควรจะแข็งแกร่งที่สุดสิแต่หากเรานะครับลองไปคิดวิเคราะห์นะครับแล้วก็พิจารณาดูดีๆแล้วนะครับมันก็ไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้นนะครับว่าจะต้องเป็นเจ้ากราโนล่าเพราะจริงๆแล้วตัวละครเก่าๆนะครับก็สามารถจะแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลได้ด้วยเช่นกันนะครับจึงทำให้ตัวเต็งนะครับบุคคลที่จะแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลตอนนี้นะครับก็มีทั้งหมด 3 คนด้วยกันนะครับก็คือทางด้านของกราโนรานะครับโดยคนแรกเลยนะครับแต่แน่นอนแหละว่าข้อมูลของกราโนราในตอนนี้เนี่ยมันน้อยซะเหลือเกินแต่สิ่งที่ถือได้ว่านะครับน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือกราโนรานั้นนะครับที่มีความเครียดแค้นนะครับทางด้านของฟรีเซอร์อาจจะพัฒนาตนเองไปนะครับในระดับที่มันสูงสุดเลยก็ว่าได้อย่างแรกเลยนะครับเผ่าพันธุ์ของกราโนล่านั้นมันจะมีความพิเศษกว่าเผ่าพันธุ์อื่นคือจะมีดวงตานะครับที่มันแม่นยำจนสามารถนะครับโจมตีศัตรูได้นะครับด้วยความแม่นยำสูงทางด้านการยิงปืนหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งจุดนี้มันน่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถไปต่อกรคนที่ใช้ร่าง UI อย่างโกคูได้แล้วหนึ่งแต่แน่นอนแหละครับว่าด้วยพลังของกราโนล่าในตอนนี้ผมเชื่อว่าก็คงไม่สามารถต่อกรสำหรับโกคูร่าง UI ได้แน่นอนนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยนะครับหากกราโนล่านั้นทำการรวมร่างหรือว่าได้พลังนะครับของเจ้าซูนทรีมาพลังแห่งการก๊อปปี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งเลยนะครับที่ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่ากราโนล่านั้นก็จะขึ้นมาเทียบชั้น กับการเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับในจักรวาลที่7นะครับในกรณีนี้เราจะไม่พูดถึงทางด้านของบิลแล้วก็ทางด้านของวิสนะครับเพราะอันนั้นอยู่ในส่วนของเทพทำลายล้างแล้วก็เทวดาแต่ก็อย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่ามันก็ไม่ใช่ว่านะครับมีแค่กราโนล่านั้นที่จะสามารถแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลได้อย่าลืมนะครับว่าก็ยังมีในส่วนของเจ้าฟรีเซอร์อีกนะครับฟรีเซอร์นะครับผู้ที่มีความเครียดแค้นนะครับทางด้านเผ่าพันธุ์ไซย่าซะเหลือเกินไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าที่ฟรีเซอร์หายไปในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับช่วงที่ว่าโมโร่ทำการบุกบ้านเมืองต่างๆเลยเนี่ยคือช่วงที่โมโร่นั้นทำการดูดกลืนดวงดาวนะครับมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ผ่านไปหลายเดือนมากๆเลยนะครับในเนื้อเรื่องดราก้อนบอลซูเปอร์ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าฟรีเซอร์นั้นอาจจะฝึกฝนนะครับหรือมีอะไรพิเศษที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกเพราะว่าฟรีเซอร์นั้นนะครับอย่างที่เราทราบกันดีเป็นเผ่าพันธุ์นะครับที่แบบมีพรสวรรค์สุดๆเลยมันนะครับสามารถพัฒนาจากการฝึกฝนตัวเองได้นะครับด้วยระยะเวลาเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับก็สามารถแข็งแกร่งนะครับลำดับต้นๆของจักรวาลได้แล้วคิดดูแล้วกันว่าก่อนหน้านี้นะครับฝึกเพียงไม่กี่เดือนนะครับสามารถล้ำหน้าไปกว่านะครับโกคูกับเบจิต้าร่างบลูได้หากมันนะครับทางการฝึกฝนตัวเองจริงๆแล้วล่ะก็นะครับเชื่อเลยแหละครับว่ามันนั้นก็คงจะสามารถพัฒนาไปได้มากกว่านี้ถึงแม้ว่าในภาคของโบลี่นั้นนะครับทางด้านของฟรีเซอร์นั้นจะมีการบ่นๆแหละครับว่ามันนั้นน่ะต้องการกำลังเสริมในการมาต่อกรโกคูกับเบจิต้านะครับแต่ว่าคนอย่างฟรีเซอร์เชื่อเลยแหละครับว่ามันก็คงจะมีอะไรนะครับที่เพิ่มเติมมาจากเดิมในเมื่อแผนการที่มันนะครับจะร่วมมือกับทางด้านโบลี่ได้ล้มเลิกไปแล้วมันคงต้องหาวิธีทางต่างๆนะครับการที่มันนั้นจะกลายมาเป็นเบอร์หนึ่งของจักรวาลให้ได้ไม่อย่างนั้นนะครับธุรกิจด้านมืดต่างๆของฟรีเซอร์นั้นนะครับก็คงจะดำเนินต่อได้ยากมากๆเลยแหละครับเมื่อมีทางด้านชาวไซย่าอย่างโกคูกับเบจิต้านะครับมาขวางกั้นขนาดนี้แล้วก็มาที่คนสุดท้ายนะครับทางด้านของโบรลี่นั่นเองนะครับผมว่าโบรลี่นั้นเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่แฟนๆดราก้อนบอลหลายคนก็รับรู้นะครับถึงพรสวรรค์ของพี่แกนะครับว่าโหดสัตว์รัสเซียมากแค่ไหนซึ่งแน่นอนแหละครับว่าตั้งแต่จบภาคโบรลี่ไปนะครับโบรลี่ก็หายไปเลยนะครับใน1บทเลยก็คือ1ภาคนะครับก็คือภาคของโมโร่ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าในภาคนี้ก็คงจะมีโบรลี่นะครับปรากฏตัวขึ้นมาเสียทีเพราะหลังจากมีการปูบทแล้วครับว่าทางด้านของกราโนล่านั้นนะครับก็มีความเกลียดชังนะครับทางด้านเผ่าพันธุ์ของฟรีเซอร์แล้วก็เผ่าพันธุ์ชาวไซย่าด้วยนะครับเราอาจจะได้เห็นนะครับทางด้านของโบรลี่นั้นเป็นอีกหนึ่งบุคคลนะครับที่จะปรากฏตัวขึ้นมานะครับเพื่อทำการปกป้องเผ่าพันธุ์ของตนเองซึ่งแน่นอนแหละว่าโบรลี่ก่อนหน้านี้นะครับเขาก็เป็นคนหนึ่งที่มีพรสวรรค์สูงใช่ไหมเขาอาจจะได้รับการฝึกฝนมานะครับจากการต่อสู้ที่มันมากขึ้นแน่นอนเพราะก่อนหน้านี้ที่ทางด้านโบรลี่นั้นนะครับไม่ได้แบบว่าแข็งแกร่งขนาดนี้เป็นเพราะว่าโบรลี่นั้นนะครับไม่เคยได้ต่อสู้นะครับกับคนที่มันแข็งแกร่งจริงๆเลยคืออย่างมากนะครับก็ต่อสู้กับพ่อของเขาจึงทำให้โบรลี่นั้นไม่ได้พัฒนาตัวเองไปได้ไกลสักเท่าไหร่แต่พอโบรลี่นะครับได้ปะทะกับคนเก่งๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีเซอร์เอยโกคูเอยหรือเบจิต้าเขาสามารถพัฒนาตัวเองไปได้นะครับในระดับสูงเลยนะครับซึ่งหากเรานะครับนับตามส่วนมังงะนะครับหรือว่าต้นฉบับนะครับทางด้านของโบรลี่นั้นยังไม่สามารถเป็นร่าง Legendary ได้นะครับก็คือร่างหัวเขียวนั่นแหละซึ่งแน่นอนแหละครับว่าถ้าหากโบรลี่สามารถเป็นร่างหัวเขียวได้นะครับในเวอร์ชันมังงะคงจะมีพลังนะครับที่ระดับที่มันสูงมากๆเลยและไม่แน่นะครับอาจจะแตะขึ้นไปนะครับในระดับที่แข็งแกร่งที่สุดของจักรวาลที่7เลยก็ว่าได้ แต่ถ้าให้ผมนะครับจะพูดว่าทั้งหมดมวลนะครับว่าใครนั้นนะครับน่าจะเป็นคนที่มาแบบว่าเปลี่ยนแปลงระบบของจักรวาลที่ 7 ก็คือเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด ผมคิดว่านะครับหวยเนี่ยมันน่าจะไปออกไปทางด้านของฟรีเซอร์หรือไม่กราโนล่ามากกว่านะครับเพราะว่าถ้าเขาพูดว่านะครับคนที่จะเปลี่ยนแปลงระบบของจักรวาลที่ 7 ได้คนคนนั้นนะครับก็น่าจะสร้างผลกระทบนะครับกับจักรวาลนี้มากกว่าทางด้านของโบรลี่ซึ่งทางด้านนะครับคนที่จะเปลี่ยนแปลงได้มากที่สุดในตอนนี้นะครับก็คงจะเป็นฟรีเซอร์หรือกราโนล่าแต่เชื่อเลยแหละครับว่ากว่าจะมีการเฉลยเรื่องนี้นะครับระยะเวลาคงผ่านไปหลายเดือนแน่นอนเพราะว่าดราก้อนบอลซูเปอร์นั้นก็จะมาเพียงแค่เดือนละ1ตอนเท่านั้นถ้าหากจะรอนานนะครับก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นการอัปเดตแล้วกันนะครับสำหรับข่าวสารของดราก้อนบอลซูเปอร์แหละครับว่าคนที่จะแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลที่ 7 นั้นควรจะเป็นใครนะครับก็เป็นบทวิเคราะห์แล้วกันสำหรับการที่รับชมดราก้อนบอลมานะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างและเหมือนเดิมนะครับอยากจะรับชมคลิปแบบไหนนะครับคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับสำหรับคลิปดราก้อนบอลนั้นจะลงในส่วนของ Facebook Fanpage มากกว่า YouTube นะครับในช่วงนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยว Facebook เนี่ยจะมีการอัพลงคลิปมากมายเลยนะครับมันจะมีข้อจำกัดที่น้อยกว่า YouTube นะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันไปรับชมนะครับช่องทางนั้นได้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณคลิป Dragon Ball นะครับเราจะยังไม่เลิกทำนะครับแต่เพียงแค่ว่าในเมื่ออนิเมะยังไม่ได้มานะครับก็เลยแบบว่าไม่ได้ทำเยอะอย่างเท่าที่ควรนะครับต้องขออภัยจริงๆเป็นเพราะว่านะครับมังงะมันมาเดือนละตอนเท่านั้นนะครับมันไม่ได้มีเนื้อหาอะไรที่ทำเยอะขนาดนั้นผมอยากจะทำเนื้อหานะครับที่มันน่าคุยมากกว่านะครับดีกว่าพยายามทำไปนะครับโดยที่เนื้อหามันไม่มีอะไรเลยฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ